นายอนุทินส่งสัญญาณชัดเจนไม่เป็นทายาทใครและไม่ขอวิจารณ์ค่าแรง หกร้อย บาท บอกเป็นเรื่องของนโยบายพรรคใครพรรคมัน คิดแค่ทำให้ภูมิใจไทยโดนใจประชาชนเท่านั้นค่ะถึงเวลานับถอยหลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งหลังกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องทั้งสองฉบับผ่านฉลุยคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ที่ล่าสุดนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาบอกว่าได้ส่งเรื่องมายังรัฐบาลตามขั้นตอนตั้งแต่วันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วโดยรัฐบาลมีระยะเวลา ห้า วันเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าก่อนมีผลบังคับใช้ทำให้ต้องติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังจากนี้ที่เริ่มมีการแสดงท่าทีที่ชัดเจนโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จะเดินหน้าต่อแม้จะดำรงตำแหน่งได้อีกเพียงแค่สองปีหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจะต้องมีคนมาทำหน้าที่ต่ออีกสองปีที่เหลือหรือเรียกว่านายกคนละครึ่งโดยมีการตั้งข้อสังเกตจะจับคู่ทายาททางการเมืองสองปอพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์กับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่นายกรัฐมนตรีไม่ตอบในเรื่องนี้และที่พลเอกประวิตรระบุว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่กับพรรคพลังประชาแล้วก็เลี่ยงที่จะตอบโดยบอกว่าที่ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอส่วนจะให้สนับสนุนเป็นแคนดิเดตต่ออีกหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่มีใครขอมา ด้านนายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างจะชัดเจนหลังการเลือกตั้งเพราะต้องรอผลการเลือกตั้งก่อนจะพูดอะไรต้องรู้ว่ามีความพร้อมแค่ไหนพร้อมทั้งแสดงความเห็นถึงเจตจำนงของนายกรัฐมนตรีที่จะทำการเมืองต่อว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ทุ่มเททำงานให้กับบ้านเมืองในกรอบการบริหารบ้านเมืองตามระบอบรัฐสภาโดยรัฐบาลจะครบเทอมอยู่แล้วก็ถือว่ามีความสามารถในการบริหารบ้านเมืองที่มีประสิทธิภาพ ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นทายาททางการเมืองนั้นนายอนุทินกล่าวติดตลกว่าหากดูในประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยทายาทการเมืองตายก่อนตลอดส่วนเรื่องนโยบายค่าแรงหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ขอวิจารณ์เพราะขณะนี้เข้าใกล้การเลือกตั้งมากแล้วนโยบายเป็นเรื่องของพรรคใครพรรคมันส่วนตัวต้องคิดว่าทำอย่างไรให้นโยบายของภูมิใจไทยโดนใจประชาชนมากที่สุดรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้ได้มากที่สุดทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊ง ตู่ หนูท็อป ป้อม ตุ๋ย มิ่ง ทุกอย่างก็ต้องรอดูหลังการเลือกตั้ง
ถ้าดูในประวัติศาสตร์ การเมืองประเทศไทยรู้สึกทายาทการเมืองจะตายก่อน นะครับผมไม่ประสงค์ครับ ถ้าผมจะเป็นอะไรเนี่ยผมต้อง ทำตัวเองให้มีความพร้อม ทำความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ไม่ใช่ให้ใครมาตั้ง นะ
ถ้าเราคิดว่าพลเอกประยุทธ์ถ้ามีเวลาสองปีเนี่ยมันจะเป็นได้ทำงานอะไรได้เยอะกว่ากับตัวเลือกอื่นๆที่เขาเสนอตัวสี่ปีถือเป็นจุดอ่อนจุดแข็งว่า
ผมไม่วิจารณ์คนอื่นดีกว่าเนี่ย นี่มันเข้าเข้าใกล้ การเลือกตั้งทั่วไปเข้ามาเต็มทีแล้วผมผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องกังวล คือทำยังไงให้นโยบายของพรรคภูมิใจไทยของผมเนี่ย มันโดนใจประชาชนมากที่สุดสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนมากที่สุด
นายอนุทินยังระบุด้วยว่าการจัดตั้งรัฐบาลในรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ว่าจะต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งถึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้ ซึ่งรัฐธรรมนูญคือระบอบประชาธิปไตย ฝ่ายไหนได้เสียงข้างมาก ฝ่ายนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่จะจัดตั้งรัฐบาล รวมถึงเรื่องการโหวตผ่านกฎหมายที่สำคัญของประเทศ